กราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวปักษ์ใต้ที่เคารพทุกท่าน ในนามชมรมชาวปักษ์ใต้นครปฐม ขอเรียน เชิญชวนพี่น้องชาวปักษ์ใต้ ที่อยู่นครปฐมและใกล้เคียง ร่วมงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์สานสัมพันธ์ 68 ของชมรมชาวปักษ์ใต้นครปฐมในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ของชมรมณวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม พวกเรา ชาวปักษ์ใต้ทั้ง 14 จังหวัดต่างก็ไป ทำมาหากิน สร้างครอบครัวมีวิถี อาชีพการงาน ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย จังหวัดนครปฐม เองก็มีพี่น้องชาวปักษ์ใต้มาพำนักพักพิงประกอบอาชีพการงานกันหลากหลายจำนวนมาก แต่ความรักความผูกพันของชาวปักษ์ใต้ ยังคงแน่นแฟ้น และกิจกรรมที่สำคัญ ในแต่ละปี พี่น้องชาวปักษ์ใต้ที่มาอยู่ในภาคกลาง หลายจังหวัดรวมทั้งภาคอื่นๆก็ยังคง มีความยึดมั่นในความรักความสามัคคี จัดกิจกรรมมาเพื่อให้ พวกเราได้พบปะ กับผมนายปรีชาดวงแก้ว ในนามประธานชมรมชาวปักษ์ใต้ นครปฐมพร้อมทั้งรองประธาน เลขาและกรรมการผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวปักษ์ใต้ทุกท่านมาร่วมงานพบปะสังสรรค์ของชมรมชาวปักษ์ใต้นครปฐมในครั้งนี้ เพื่อร่วมพลัง สร้างสรรค์สามัคคีก้าวทันยุคสมัย ขอบคุณครับ
ในนามท่านผอ.วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมเนี่ย กับสถานที่ที่จะจัดงานพบปะของชมรมชาวใต้นครปฐมครั้งนี้เนี่ยสถานที่มีความพร้อมเพียงใดครับ
เต็มที่ครับ เทคนิคนครปฐมเราเตรียมพร้อมสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เต็มที่ก็ปีละครั้งครับที่เราจัดกิจกรรมแบบนี้กันนะครับก็ขอให้ คนใต้และคนที่เป็นเพื่อนคนใต้คนที่รักคนใต้มาร่วมงานกันเยอะๆครับเราได้เจออะไรกับประเพณีคนใต้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอผู้ใหญ่หลายคนครับปีนี้ครับเชิญมานะครับ
ครับขอความยืนยันอีกท่านหนึ่งในนามรองประธานชมรมชาวใต้นครปฐมความพร้อมในการจัดงานในครั้งนี้จะเชิญชวนพี่น้องชาวใต้มาร่วมงานขอเชิญครับ
ครับกราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวปักษ์ใต้ นครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง ปีนี้เราจัดเป็นปีที่ 3 ของจังหวัดนครปฐมนะครับ ขอเชิญ สมาคมชาวปักษ์ใต้ต่างๆ ที่อยู่ในละแวกของภาคกลางภาคเหนือและแต่ที่เข้ามาได้ขอความร่วมมือเข้ามาร่วมงานปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่สนุกณวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมครับขอบคุณครับ
โอเค
แล้วมาพบกันในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะครับ ขอบคุณครับ